สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เช่าหลวงพ่อเงินมาหนึ่งองค์นะครับ นี่ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าองค์นี้ผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับเป็นพระที่ไม่ทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระที่สร้างขึ้นมาในยุคหลังนะครับ นี่ครับ ในสมัยก่อนพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ได้รับความนิยมมากๆนะครับในจังหวัดพิจิตร เป็นพระ น่าจะเป็นพระเบอร์หนึ่งของจังหวัดพิจิตรเลยก็ว่าได้ครับ นี่ครับให้ทุกคนให้พี่พี่ท่านได้ดูนะครับ นี่ครับดูสวดทรงดูพิมพ์ พระองค์นี้เป็นพระที่สร้างยุคหลัง ผมผมสันนิษฐานเอาเองนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเปื่องยุคต้นๆนะครับ อาจจะเป็นปีสองสี่ไปปลายหรืออาจจะเป็นสองพันห้าร้อยอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แต่ดูจากผิวพรรณพระสวดทรงต่างๆเนี่ยองค์นี้เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูนะครับ ครับ อันดับแรกพี่ๆต้องดูหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ ดูหน้าก่อนนะครับดูกระแสโลหะต่างๆครับผมกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ครับดูกระแสดูคราบเบ้าต่างๆตามซอกนะครับ นี่ครับความแห้งของคราบครับ ดูความแห้งของคราบครับ ดูผิวพรรณนะครับ ดูหลุมรอยยุบต่างๆตามเนื้อโลหะนะครับดูกระแสโลหะนี่ครับ เห็นไหมครับนี่กระแสโลหะ ขึ้นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นสาแดงๆ หรือบางท่านเรียกเกล็ดกระดี่นะครับ นี่ครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองผสม ขึ้นแดงๆเป็นสารนั้นจะเกิดจากสนิมนะครับสนิมที่กินองค์พระ จุดที่โดนสัมผัสบ่อยๆก็จะดูง่ายนะครับ นี่ครับดูซอกครับดูหน้าแข้งดูซอกความแห้งของคราบขี้เบ้า ความแข็งของคราบขี้เบ้าครับคราบพวกนี้ล้างไม่ออกนะครับ ล้างไม่ออกครับ ดูดูหลุมดูรอยการหล่อนะครับ ต่างๆครับ กระแสต่างๆที่เกิดขึ้นตามองค์พระนะครับ ดูการแทงตะไบการเก็บตะไบนะครับ นี่ครับ ดูคราบไข่ต่างๆนะครับ ธรรมชาติของพระนะครับนี่ครับ ความคมของแม่พิมพ์ความคมชัดของหุ่นเทียน พระองค์นี้ค่อนข้างเก็บตะเข็บได้ดีนะครับ เก็บตะเข็บที่หุ่นเทียนได้ดีนะครับหล่อออกมาจึงไม่ค่อยเห็นหุ่นไม่ค่อยเห็นตะเข็บข้างเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังมีนะครับต้องมีนะครับในพระหล่อต้องมีตะเข็บข้างนะครับ ครับนี่ครับดูศีรษะของท่านนะครับ นี่ครับ ครับชัดเจนครับนี่ครับ รอยยุบของการประกบพิมพ์นะครับ ดูกระแสที่เกิดขึ้นดูคราบขี้เบ้าที่ฝังอยู่ตามรอยซอกรอย ยุบของเนื้อโลหะ ครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ครับดูนะครับดูธรรมชาติของพระหล่อองค์นี้ไปดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อเปลืองท่านมีการสร้างพระมาตั้งแต่ยุคต้นๆนะครับ เพราะว่าพระหลวงพ่อเงินได้รับความนิยมมากนะครับในจังหวัดพิจิตร ซึ่งวัดต่างๆที่อยู่ในเขตจังหวัดพิจิตรหรือ อำเภอใกล้เคียงก็จะสร้างพระหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นพระยอดนิยมมาตั้งแต่โบราณนะครับ ครับดูดูผิวพรรณนะครับดูดูดูรอย ดูรอยยุบต่างๆของของกระแสโลหะนะครับรอยยุบของเนื้อโลหะ นี่ครับหลุมบ่อพวกนี้นะครับ สำคัญนะครับพวกนี้เนี่ยพระหล่อต้องมีนะครับ ถ้าผิวเรียบตึงไปเลยนี่โอกาสที่จะเป็นพระใหม่นี่เยอะมากๆนะครับ แต่ถ้ามีรอยยุบรอยบุ๋มรอยยุบรอยย่นอย่างเงี้ยครับ ผมว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับในของของสไตล์พระหล่อนะครับ นี่ครับ บางท่านอาจเข้าใจว่า พระหลวงพ่อเงินมีการสร้างแค่ยุคหลวงพ่อเงินยุคเดียวจริงๆไม่ใช่นะครับ ยุคหลังหลวงพ่อเงินก็มีการสร้างมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ได้รับความนิยมก็คือพระสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับเป็นพระปั๊ม อย่างนั้นคือได้รับความนิยมราคาหลักแสนนะครับ พระหลวงพ่อเงินได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณนะครับ นี่ครับ ดูรอยดูรอยความคมของ ของแม่พิมพ์นะครับของพิมพ์นะครับนี่ครับ ดูริ้วจีวรนะครับคมๆครับลึกๆดูคราบไข่ครับ คราบไข่ ต่างๆครับฝังลึกเข้าไปในแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ นะครับ พวกนี้ล้างไม่ออกนะครับ พวกนี้ล้างไม่ออกนะมาดูก้นกันบ้างนะครับ นี่ครับ กระแสของของโลหะนะครับ ก้นนี้ดูง่ายมากๆนะครับ อืมนี่ครับ ชัดเจนครับพระองค์นี้เป็นพระสร้างยุคหลังแน่นอนครับ เป็นพระแท้ที่สร้างในยุคหลังนะครับ ซึ่งผมก็ระบุไม่ได้นะครับว่าสร้างประมาณปีอะไรพศอะไรนะครับ เพราะว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ย ได้มีการสร้างมาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่หลวงพ่อเงินมรณภาพไปแล้ว แล้วก็มีการสร้างด้วยกันหลายวัดด้วยนะครับ นี่ครับดูคราบต่างๆครับ ดูความความแข็งของคราบของคราบเบ้านะครับ นี่ครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับองค์นี้ พิมพ์น่ารักนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ พอดีนะครับพิมพ์ นี่ครับ พระหลวงพ่อเงินเป็นพระที่น่าเก็บสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหรือว่าพระใหม่นะครับ พระท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ครับ นี่ครับ ดูดูทรวดทรงต่างๆ ดูแม่พิมพ์นะครับ ดูกระแสโลหะ นะครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้ชัดเจนมากๆว่าเป็นพระที่สร้างในยุคหลัง ครับผม นี่ครับ ครับผม วันนี้ก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆ ทุกท่าน กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไป มาดูกันในคลิปต่อไปว่าจะมีหลวงพ่ออะไรมาให้ชมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ